เลขเด็ดวันที่ 16 เมษายน 66 เลขมงคลเดือนเมษายนนักเสี่ยงโชคไม่ควรพลาดรีบหาซื้อก่อนหมดแผง จองเป็นเศรษฐีใหม่ช่วงสงกรานต์ระหว่างช่วงใกล้จะถึงวันอาทิตย์หลายคนอาจจะตื่นเต้นกับวันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง เพราะคิดถึงการสาดน้ำดับร้อนเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ทำให้ประเทศไทยต้องงดเล่นสงกรานต์ไปหลายปี แต่สำหรับคนชอบเสี่ยงแล้วเชื่อเลยว่าจะตื่นเต้นกับวันอาทิตย์ที่วันที่ 16 เมษายน 2566 แน่นอน เพราะนั่นคือวันหวยออก แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขเด็ดวันที่ 16 เมษายน 66 ทีมข่าวมีเลขเด็ดเลขมงคลมาให้พิจารณาไว้เสี่ยงโชคในวันหวยออกวันที่ 16 เมษายน 66 นี้กัน เพราะมีเลขที่น่าจับตาดังต่อไปนี้ 1. วันที่ 2 เมษายน 2566 วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดากิติวัฒนาดุลโสภาคพร้อมทั้งประทานคำแปลว่านางแก้วอันหมายถึง หญิงผู้ประเสริฐและมีพระนามที่ข้าราชบริพารเรียกทั่วไปว่าทูลกระหม่อมน้อย 2. วันที่ 5 เมษายน 2566 วันคล้ายวันพระราชสมภพทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เดิม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประสูติวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2494 เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระโสธรเชษฐภคินีพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 3 วันที่ 29 เมษายน 2566 วันคล้ายวันพระราชสมภพพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร์เทพยวรางกูลประสูติเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2548 เวลา 18:35 น.ณ โรงพยาบาลศิริราชคณะแพทย์ถวายการประสูติโดยการผ่าตัด เมื่อแรกประสูติพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีน้ำหนัก 2,680 กรัมความยาวพระองค์ 47 เซนติเมตร รอบพระเศียร 31 เซนติเมตร ลืมพระเนตรเวลา 19 นาฬิกา มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพระเนตรโตพระนาสิกโด่งจากวันมงคลทั้ง3วันทำให้คอหวยต่างตีเลขเด็ดที่ได้รับความนิยมได้แก่ 02 68 98 29 18 19 48 05 72 95 96 548 498 494